สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สุขทุกคน นี่มาซ่อมหม้อหุงข้าว ของ Haier แต่ว่าบอกเลยว่าแกะยากมากเลยครับแต่ว่าอันนี้เราทำเสร็จแล้วแหละ คืออาการของมันคือ วางหม้อข้าวไปแล้ว กดปุ๊บ มันมันไม่เปลี่ยนสถานะจากไฟสี เขียวเป็นไฟสีแดง ลอง test ลอง test เนี่ย ปกติว่าถ้าเรากดปุ๊บ มันก็จะเป็นสีแดงใช่ไหมครับคือนี่มันการมันทำงานแล้ว แต่ว่า ไอตัวเนี้ยคือกดยังไงปุ๊บมันก็ไม่เป็นสีแดงแต่ว่าอันนี้ผมส่องเสร็จแล้วแต่ว่าจะบอกอาการว่ามันเป็นอะไรทำไมถึง ถึงเป็นอาการแบบนี้ แต่ว่า เพิ่งเคยแกะครั้งแรกแต่ว่าแกะยากมากเลยนะ มันจะมีน็อตตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้ แต่ว่ามันต้องใช้พวก ไขควงแบนอะไรเป็นแบนเนี่ยมันมันจะไม่มีระบบน็อตแต่ว่ามันจะเป็นแบบ แหย่เข้าไปแล้วก็งัดออก เดี๋ยวผมจะมาทดสอบอันนี้ลองแกะแล้ว ข้างในของมันคือมันจะมีตัวหนึ่งคือพอเราวางหม้อข้าวไปอะสาเหตุของมันคือ วางหม้อข้าวไปปุ๊บมันจะมี limit switch ตัวหนึ่งเป็น เอ็น โอ เอ็น ซี พอวางไปแล้วเนี่ยกลายเป็นว่า ไอตัว N N อะไรนะมันไม่ดีดกลับครับมันค้างอยู่ ไม่รู้เขาเรียก เอ็น โอ เอ็น ซี ผมก็ลืมไม่รู้ ปกติโอเปิดปกติปิดอะไรก็ไม่รู้ อุปกรณ์ แก้ยากอยู่ถ้าใครไม่รู้ล็อก ผมก็ลงแย่ๆม้วนๆไป คราวนี้จะหายดูอาการมันก็จะยากๆแต่ผมจะใช้กล้องอีกตัวหนึ่งถ่าย นะครับมันจะมี limit switch ตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้ เวลาปกติมันยังไม่กดใช่ไหมครับมันจะดีดขึ้นอันนี้คือไฟเขียว พอเรากด ปึ้งก็นี่ไอตัว limit ไอตัวเนี่ยครับมันไม่ดีดออกมามันก็เลยทำให้ค้างมันก็เลยไฟมันก็เลยไม่ไม่ไม่สั่งให้มันไปทำงาน ก็เลยแบบถอดออกแล้วก็แกะออกดีด มันก็ทำงานได้ตอนนี้ก็ใช้ได้ปกติครับ ก็เป็น อันนี้เสร็จแล้วก็ แค่ถ้าอาการตัวนี้มันเสียใช่ไหมแต่บางคนก็เปลี่ยน limit switch ไปเลย
อ้าวครับ
ตัวละยี่สิบห้าบาทเหมือนกันครับ แต่ว่าอันนี้ผมก็ลองลองแกะออกใส่ใหม่ดู มันก็ใช้มิเตอร์เช็คปุ๊บมันก็ผ่านได้ วิธีการประกอบกับมันก็ไม่มีน็อตอะไรครับ แค่เราเพียง ประกบมันเข้าร่องเดิม แค่นี้ จากนั้นจะ เดี๋ยวลองเสียบปลั๊กแล้วก็ลอง เช็คดู โอเคครับ เวลาพอประมาณ ตอนนี้สถานะไฟสีแดงโชว์อยู่ แสดงว่ามันกำลังทำงานอยู่ แล้วเราจะมาดู อ้าว เออ เนี่ย เปิดไม่ติดครับ ก็ Haier รุ่นใหม่ ล่าสุดกำลังมาแรง ก็เปิดไม่ติดตอนนี้เดือดแล้ว แต่ว่าใช้เวลาในการศึกษาหาวิธีแกะนานมาก อะไรที่ยังไม่รู้เราก็ต้องลองแกะนะครับ ก็ ใครที่มีเครื่องไม้เครื่องมือเอออุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าเสียก็ ติดต่อได้ครับ